นมัสเตค่ะ ก็ตะกี้งานถวายพระแม่นะคะ อยู่ในพิธี นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ เราก็ได้ที่นั่งที่แบบอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ องค์พระแม่คล้ายๆเอ่อสงกรานต์บ้านเราเนาะก็คือ
มีอาบน้ำมีอะไรให้องค์พระแม่
มีอาบน้ำให้องค์พระแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรากลายเป็นแบบว่าคนมีเกียรติของที่นี่มาก
ใช่ เรากลายเป็นว่าเราสองคนเป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะ
อืม
อืมเสียดายที่ไม่รู้ว่าจะใหญ่ขนาดนี้ไม่งั้นจะบอกเพื่อนๆเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่านี้
ใช่
อืม ดูนะคะนี่
ทุกคนให้ความสำสำคัญเรามากเลยอ่ะ
เหมือนเหมือนสงกรานต์เลย เหมือนสงกรานต์พระบ้านเราเลย
เพราะถ้าเราไม่มาเขาก็จะไม่เริ่มพิธี
ใช่เราต้องรักดูเปียกไหม
เปียกอ่ะ
นี่นะคะคนบางคนก็แบบ
ไม่ได้ถือทิชชู่เช็ดไหมล่ะ
มาทำดอกไม้อะไรเงี้ยได้ไหมคะเห็นไหมคะ ทำแบบ
เหมือนว่าให้ความสำคัญมากถ้าเราไม่มาเขาก็ไม่เริ่มพิธีเนาะ
ใช่เขาคือเขาเริ่มจากถามเราก่อนว่าพวกเธอยังมีเอ่อเพื่อนมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราบอกว่าเรามากันแค่สองคนดังนั้นพิธีก็เริ่มได้เลยเหมือนกับว่าเขารอให้ให้เรา บอกว่าเออเราจะเริ่มพิธีเมื่อไหร่แล้วทุกคนก็คือ
อืม แรงเวอร์เธอ
ไหว้ตามจากเราเราเริ่มก่อนทุกอย่างนะคะเลิศมากนะคะ
มาก
เป็นงานใหญ่มากตอนแรก
ก็
นี่นะคะกำลังเริ่มล้างล้างพื้น
เป็นงาน ค่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเครื่องทรงพระแม่
ใช่
ก็เป็นความรู้สึกว่าครั้งแรกที่ได้เป็นเจ้าภาพใหญ่กันเนาะสองคนแล้วคือเขางงค่ะว่าสองคนเองเหรอที่เป็นเจ้าภาพใหญ่
แล้ว เราเป็นคนไทยนะคะไม่ใช่คนอินเดียเขาก็แบบยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยเจ้าภาพใหญ่ไม่ใช่คนอินเดียนะคะแต่เป็นเราค่ะเป็นคนไทยนะคะภูมิใจมาก
ค่ะก็คือเรา ศรัทธา พระแม่ลักษมีอย่างมากนะคะก็
ใช่
แล้วบังเอิญ สีชุดที่เราใส่มาวันนี้เขาบอกว่า
ใช่เป็นพี่นะ
เป็นสีโปรดของพระกฤษณะ
ดิฉันนะคะสีของคุณโซนะคะสีฟ้านะคะส่วนของโซดา
เป็นสีโปรดขององค์พระแม่
ใช่
ลักษมีตุลกานี้
ด้วยความบังเอิญมาก
ค่ะ
อืม ด้วยความเป็นความชอบของเราอยู่แล้วเนาะ
เป็นความชอบส่วนตัว ดิฉันก็คือถูกแพงขอให้แดงไว้ก่อนแม่ก็สอนมา
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมา ดูพระแม่เปลี่ยนเครื่องทรงนะคะ
ค่ะ
ว่าพระแม่จะห่มสีอะไรนะเรามาลุ้นกันนะคะ <laughs> จะเป็นสีที่โซดา ซื้อถวายเมื่อวันก่อนหรือเปล่านะเรามาดู ดูองค์พระแม่นะคะ
ค่ะ
ดูพวงมาลัยด้วยนะคะที่ลอยก็คือคนที่มาทำบุญลอยนะ สวยมาก อันนี้คือพราหมณ์
ใช่
พราหมณ์องค์นั้นนะคะ นี่ ส่วนนี้ก็คือคนร่วมทำบุญ
ค่ะอันนี้ก็คือสาวสาวสองของของของเอ่ออินเดียเนาะ
เข้ามา อันนี้เป็นกลองของอินเดีย
เอาทุกคนหน่อย
ทำยังไง เออ ฮะ
Sorry
โอเค
ஒன்னு எடுத்தாச்சா?
โอเค
ஒன்னு எடுத்தாச்சா? அட, this man play this one.
อ๋อ
Singing, singing.
Singing
Later got two, three, three thirty got got song.
ส่วนลูก
อ๋อ
ส่วนลูกฮุนโซกินนมค่ะ
Mariamman கோயில்ல பிடிச்சேன்.
เอ๊ะกินนมค่ะ
โอ้
Mariamman
โอเคนะคะเดี๋ยว
ก็ที่นี่มีความเป็น
ஆ, நீங்க சொன்னீங்க உங்களுக்கு செய்யறது எங்க
กันเองมาก เนาะ
ใช่
நல்லது
ไม่ไม่
ทุกคน friendly กับเรามากเพราะบางบางอย่างเราจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะว่าต้องอะไรไงต่อ
நம்ம கோயில்ல.
คุณแม่จะคนบอกตลอด
ใช่ คนนี้จะเป็นไกด์ของเรานะคะ
เออเออ
<laughs> นามัสเต
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโพสโพสเป็นยังไง
อืมจันเตแม่อุ้ยของเรานะคะก็มาทำบุญ
อ่าอันนี้ข้างหลังก็เป็นเหล่าสาวประเภทสองนะคะของอินเดีย
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ด้านหลังเลยงั้นเหรอ
อยู่ด้านหลังค่ะ
อืม
สามคน
โอเคค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะ
อ่า
நான் எப்போதும் தண்ணி வாங்கிட்டு வரேன்.
สุดๆค่ะค่อยว่ากันเนาะ